วิน
วลา
มึงจะเอาไงวิน
<laughs> คุณเข้ามาก็ได้ครับ
วิน ฉันว่าเรื่องของเราอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉันน่ะแต่งงานแล้ว และสามีของฉัน ก็นั่งคุมระดับน้ำตาลอยู่ตรงนั้นน่ะ ถึงเขาจะมีข้อบกพร่องไปบ้าง แต่เขายังมีความ
ความดีเหรอ
ดัน วิน ยังไงเขาก็สามีฉันน่ะ
ฉันเข้าใจนะวลา
วิน
ผมขอให้คุณโชคดีนะ
หมามาที่หลังนะ
ลาก่อนใช่ไหม
ฉันอยู่กับเธอไม่ได้จริงๆแหละ
วลา
วิน เลิกกัดเล็บได้แล้วนะ
วลา ถึงเราสองคนจะอยู่คู่กันไม่ได้ แต่ผม ยังเป็นห่วงคุณเสมอนะ อยากดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน
หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน เพื่อความมีความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง
อยากดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน
หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจร้อนรน
หากต้องการมีใครสักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ
ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอ
จะมอง ขอบคุณนะครับคุณสร้อย สำหรับความรักที่มีให้ผม แต่ผมเป็นคนมีแผลครับ แต่ผมยังคงเจ็บปวดอยู่ ขอเวลาผมสักหน่อยนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนจากคนที่มีแผล ให้เป็นคนที่มีคุณตลอดไป
แต่งเลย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  แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ผ่านทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้ก็พลีกับเธอ กับเธอนะ อยู่เคียงกับเธอและทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองคนผ่านชีวิต เดียวสองเราเคยเหนื่อยและท้อนาที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าไปทุกอันตราย ตัดขอกันไปไม่กลัวภัยพาน จะ กันไปไม่กลัวภัยพาน กันไปไม่กลัวภัยพาน
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ จบแล้วนะครับผมกับการละครของเราสนุกไหมครับ นะครับก็ถ้าเกิดว่า พาดพิงไปถึงใครนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับณที่นี้นะครับผมแต่ว่าที่เราทำเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับผม
เพื่อความสุขของทุกๆคน่
ใช ครับผม
ครับ
ครับผม